วันนี้ปุ้นจะมาเล่าหนังสือเรื่องนึงให้ฟังค่ะ เพราะว่าเป็นหนังสือเรื่องนึงที่รู้สึกว่าชอบ แล้วก็เปลี่ยนแปลงมุมมองที่มีต่อเรื่องของการจัดการเงินไปเยอะมากๆ นั่นก็คือหนังสือที่ชื่อว่า Die with Zero หรือภาษาไทยที่ชื่อประมาณว่าตายที่ศูนย์ โดยที่คอนเซปต์ของหนังสือเนี่ยมันจะค่อนข้างเปลี่ยนวิธีคิดของเราในเรื่องของการจัดการเงินเป็นพอสมควรเลย คือเมื่อก่อนเราจะคิดว่าเราเก็บเงินให้ได้มาก ยิ่งมากยิ่งดี ยิ่งมากยิ่งมีความสุข หรือยิ่งมากเราจะปลอดภัยแล้วเราก็จะรอด แล้วก็บั้นปลายชีวิตเนี่ยเราก็จะสามารถใช้ชีวิตอย่างเป็นสุขได้ อารมณ์มันประมาณนี้สำหรับการจัดการการเงินโดยทั่วไปเนาะ แต่ว่าในหนังสือเล่มนี้มันจะเป็นการบอกว่าคุณต้องพยายาม optimize เรื่องของการเงินปัจจุบันกับเรื่องของความทรงจำประสบการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นระหว่างชีวิตของเราด้วย เพื่อที่ว่าตอนปลายทางเนี่ยคุณก็จะได้หลงเหลือความทรงจำเอาไว้ด้วยจากประสบการณ์ที่คุณได้เก็บมาในช่วงที่คุณยังมีแรง แล้วก็มีเวลาในการออกไปสำรวจโลกอะไรประมาณนี้ เพราะตอนสุดท้ายอ่ะเหมือนตอนปลายทางเวลาเราแก่เราแทบจะไม่มีแรงในการจะไปสำรวจโลกแล้วจริงปะแต่เราจะเหลือความทรงจำว่าเฮ้ยฉันเคยได้ทำแบบนั้น ฉันเคยได้มีช่วงเวลาช่วงหนึ่งในการทำกิจกรรมตรงนี้ ซึ่งสิ่งนี้มันมีค่าตอนบั้นปลายชีวิต ในหนังสือเรื่องของ Die with Zero อ่ะมันคือการที่บอกเราว่าเราพยายามที่จะ optimize ตัว สอง ช่วงเวลานี้ให้มันพอดิบพอดีแล้วก็ให้มันเป็นศูนย์จบลงไปโดยที่เราไม่จำเป็นต้องเหลือ legacy หรือว่าเหลือเงินอะไรไว้ให้ใครมากมายในชีวิตอะไรเงี้ยเพราะว่าในหนังสือมันจะมีการบ่งบอกว่าคนเราอ่ะมันมี limit ในการ consume อยู่แล้ว คือต่อให้วันนี้เรารวยมากๆ เป็นแบบบิลเกตเป็นวอร์เรนบัฟเฟตเลยก็ได้ ต่อให้เป็นคนกลุ่มนั้นอ่ะคือเราก็ไม่สามารถ consume ได้ตาม wealth ที่เรามี เพราะว่า wealth ที่มีอ่ะมันสะสมเอาไว้เยอะจนเกินไป แล้วสุดท้ายแล้วในเรื่องของการ optimize หรือเรื่องของการทำให้มันเป็นประสิทธิภาพมากที่สุดอ่ะแบบนี้มันคือเรียกว่าเป็นการ waste ทรัพยากรเหมือนแบบเราจะเป็นจะมีทรัพยากรเยอะๆทำไม ในเมื่อสุดท้ายเราก็ต้องทิ้งทรัพยากรพวกนี้ลงไปอยู่ดีเหมือนที่บิลเกตต้องบริจาคเงินในแต่ละปีเป็นแบบหลายๆพันล้านหลายๆหมื่นล้านบาทอะไรเงี้ยดังนั้นในหนังสือเล่มนี้เขาก็จะให้คอนเซปต์ว่าเราอ่ะต้อง optimize ประสบการณ์ในปัจจุบัน พยายามออกไปสำรวจโลกใช้ชีวิตให้มีความสุข แล้วดูว่าเราอ่ะมีความสุขกับกิจกรรมอะไรแล้วใช้เงินไปเลย ใช้เงินใช้เวลากับสิ่งนี้ โดยที่พยายาม optimize ปลายทางให้มันเป็นศูนย์ฉะนั้นอันนี้เป็นคอนเซปต์ของหนังสือเล่มนี้แล้วก็เป็นอีกหนึ่งเล่มที่รู้สึกว่าชอบมากแล้วก็เปิดประสบการณ์เรื่องของการเงินมากจริงๆค่ะหนังสือเล่มนี้นะคะมีแปลไทยแล้วโดยสำนักพิมพ์ WeLearn ค่ะ ทุกคนสามารถไปซื้อได้ตามช่องทางออนไลน์รวมถึงตามร้านหนังสือต่างๆด้วยเช่นกันค่ะ
อันนี้สปอนปะเนี่ย
อันนี้ไม่ได้สปอนนะคะ